น้องแหม่มอายุยี่สิบสองแล้วนะทำไมน้องแหม่มจะสูบบุหรี่ไม่ได้ พวกผู้ใหญ่ชอบเป็นน้องแหม่มเป็นเด็กอยู่เรื่อยเลยพ่อแม่น้องแหม่มมาตัวดีเลย วันๆเอาแต่พูดจาน่ารักจ๋าๆกับน้องแหม่ม ทำไมกับน้องแหม่มเป็นเด็กอายุแปดขวบอยู่ได้ เชื่อไหมทุกวันนี้แม่ยังชมน้องแหม่มน้องแหม่มอยู่เลย จริงๆนะอ้าวไม่เชื่อหรอ นี่ไงนะดูดิ
เอ่อ คุณหนูจะให้ผมไปส่งที่ไหนครับ
ก็ห้างสรรพสินค้าไงนะ เออแต่ก็เลิกเรียกน้องแหม่มว่าคุณหนูสักทีน้องแหม่มรำคาญ อ้อ ฝากดูแลธงชัยตอนที่น้องแหม่มไม่อยู่ด้วยนะ
ใครจะคิดว่าตุ๊กตาหมีน่ารักอย่างเราอ่ะติดบุหรี่งอมแงมอย่างเงี้ย <coughs> ส่งชิบหายไอ้ ไอ้เฮ้ยเฮ้ยแม่ง <coughs> โทษทีนะที่ฉันต้องสูบบุหรี่ในรถของนายอ่ะ มันช่วยไม่ได้จริงๆนี่แต่ฉันน่ะอยู่กับน้องแหม่มมายี่สิบกว่าปีนะจะไม่ให้ติดบุหรี่จะทนไหวเหรอ รอน้องแหม่มสิท่า ขานั่นนะอีกนานกว่าจะมาฉันว่านะนายอ่ะกลับบ้านอาบน้ำอาบท่าแต่งตัวแล้วออกไปตีหม้อสักรอบยังทันเลย จริง
ธงชัยเล่าว่า น้องแหม่มชอบมาเล่นเกมในห้างสรรพสินค้าทุกวัน และเกมที่น้องแหม่มชอบที่สุดคือเกมยิงกัน ซึ่งน้องแหม่มจะเล่นได้ทั้งวันไม่เบื่อ ธงชัยว่าที่บ้านน้องแหม่มคงเงียบเกินไป น้องแหม่มจึงต้องออกจากบ้านมาเล่นเกมทุกวัน และตอนนี้น้องแหม่มก็เป็นโรคเสพติดเสียงอึกกระทึกไปแล้ว
ยิ่งน้องแหม่มออกจากบ้านทุกวัน พ่อแม่ก็ยิ่งไม่คุยกับน้องแหม่ม ทุกวันเนี้ยน้องแหม่มเลยไม่มีใครคุยด้วยเลย นอกจากฉันแล้วนะน้องแหม่มก็ไม่มีเพื่อนที่ไหนอีกเลย
บางทีพ่อแม่น้องแหม่มอาจจะหวังดีก็ได้ ไม่อยากให้น้องแหม่มเล่นเกมยิงกัน เพราะกลัวน้องแหม่มจะกลายเป็นคนใจคอโหดเหี้ยม
โอ้ย จริงหรอกพวกผู้ใหญ่นะชอบพูดโอเวอร์ น้องแหม่มนะถึงเล่นเกมยิงกันเลือดกระฉูดไงนะ ฉันเห็นน้องแหม่มเห็นเลือดจริงๆ เป็นลมทุกที <laughs> โอ้ยเป็นลมเห็นแล้วแม่งเป็นลม
นี่นายน้องแหม่มอีกแล้วล่ะสิ thongchai
น้องแหม่ม
ยิ่งรู้จักน้องแหม่มและ thongchai ป๊อตก็ยิ่งไม่เข้าใจพฤติกรรมที่ทั้งสองแสดงออกต่อกัน ที่สำคัญป๊อตไม่อยากเห็นเด็กผู้หญิงที่ไม่รู้ว่าตัวเองกี่ขวบ ทะเลาะกับตุ๊กตาหมีบนรถของเขาเท่าไหร่นัก บ่อยครั้งที่ thongchai ถูกทิ้งไว้ตามที่ต่างๆ แต่ไม่นาน น้องแหม่มก็สั่งให้ป๊อตขับรถมาเก็บ thongchai กลับไปทุกครั้ง
แกขอโทษจะจะไม่ทิ้งแกแล้ว
ที่ทั้งสองร้องไห้ไม่ใช่เพราะเสียใจที่ทะเลาะกัน แต่เสียใจที่ไม่มีเพื่อนคนอื่นให้คุยด้วย ป๊อตคิดว่า ใครบางคนต้องขโมยเพื่อนของน้องแหม่มและ thongchai ไปจนหมดโลก เพื่อเป็นการสั่งสอนให้ทั้งคู่รู้จักคำว่า ความรัก